ลุงนวยช่วยกันชมนะครับ วันนี้ก็พาไปชมเห็ดตับเต่านะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ เพิ่งโผล่ออกมา ได้ ใหม่นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันหลายดอกนะครับ ก็ลองชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลักษณะอันนี้ก็ โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เรียงรายนะครับ ก็อยู่บริเวณ ชาย ร่องน้ำเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ น่าจะจากความชื้นที่พัดมา แล้วก็ ดินที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีสารพิษนะครับ เชื้อก็จะเดิน เกาะกับรากไม้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยลงชายร่องน้ำเลยนะครับ ที่สวนก็จะมีร่องน้ำมี บ่อน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อุณหภูมิความชื้น ก็ได้เหมาะสมนะครับ เห็ดตับเต่าก็ จะแทงโผล่ออกมาอยู่ เรื่อยๆหลายรอบนะครับ วันนี้ก็วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับ หมดรุ่นต่อรุ่นก็มี ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งฝนโปรยปลาย แล้วก็ มีความชื้นของดินที่พอเหมาะนะครับ แล้วก็ ช่วงกลางวันก็มี อุณหภูมิ ความร้อนที่พอเหมาะ เชื้อก็จะเดินดีนะครับ ถ้าอากาศเย็นมากๆนะครับ ไม่มีแสงแดดเลย อันนี้ก็เชื้อก็ ยังไม่ค่อยเดินนะครับ อุณหภูมิ ที่พอเหมาะนะครับ ความชื้นพอเหมาะ นะครับ แล้วก็ ดิน ที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีสารพิษ เจือปนนะครับ ก็จะเก็บ เห็ดตับเต่ากินไป เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ อันนี้ก็เป็น ข้อดีของเห็ดตับเต่าที่ว่า ถ้าเกิดแล้วก็ ดูแล ดิน ให้สมบูรณ์ ก็จะ สามารถ เก็บ เห็ด ได้ตลอดไปนะครับ นี่ผมก็เก็บมา หลายรุ่นแล้วนะครับ หลายรุ่นแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าปีหนึ่ง เก็บครั้งเดียวนะครับ ก็เป็นระยะระยะนะครับ ก็ ตลอดปีมานะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความชื้นอุณหภูมิ นะครับ แล้วก็ ดอกที่เกิดมาก็สมบูรณ์นะครับ เลือกเก็บได้เลยนะครับ อาจจะ แต่ละรุ่นอาจจะไม่พร้อมกันนะครับเพราะว่ามี ผึ้งแทงบ้างแล้วก็โผล่ออกมาใหญ่บ้างนะครับ การเดินเก็บเห็ดก็ต้องระวังนะครับต้องระวังเพราะว่า สีของดอกเห็ดก็จะใกล้เคียงกับ ใบไม้แห้งๆมากนะครับสีน้ำตาลคล้ำๆดำๆนะครับอย่างทุกท่านที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเดิน ไวๆหรือไม่ได้ แหวกดูรายละเอียดก็จะไป เหยียบเห็ดได้นะครับเสียหายได้ ซึ่งผมก็ เหยียบไปหลายดอกเลยนะครับถ้าไม่ระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็ดตับเต่าก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่ น่า ปลูกขยาย กันไว้นะครับก็ฝากไว้นะครับเห็ดตับเต่าที่สวนลุงนวยคลองเจ็ดนะครับ